หลายคนก็มีคำถามมาฝากผมมาถามว่าเฮ้ยถ้าจะซื้อจักรยานไฟฟ้าสักคันเนี่ยจะดูยังไงเพราะตอนนี้ในท้องตลาดมีปัญหาอยู่ก็คือซื้อแล้วโดนหลอกคุณภาพไม่ได้ใช้แล้วแป๊บเดียวพังสุดท้ายนะครับเสียแล้วซ่อมที่ไหนคันนี้นี่แทบจะเหมือนมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วอ่ะเกือบแยกไม่ออกแล้วว่าจักรยานหรือ
อ่า <laughs> ใช่ครับ
สกูตเตอร์
คันนี้ก็นั่งสบายรูปลักษณ์สวยงามนะครับดีไซน์สวยขับไปโชว์สาวๆได้
โย่สวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์จักรยานไฟฟ้าของทาง EM Bike นะครับที่นี่เป็นทั้งโชว์รูมและศูนย์บริการซ่อมของจักรยานไฟฟ้าทั้งหมดหลายคนก็ถามเข้ามาครับว่าเฮ้ยพี่เบลพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าเยอะแยะมากมายทำไมไม่เห็นพูดถึงจักรยานไฟฟ้าบ้างนะเพราะวันนี้หลายคนก็มีปัญหานะครับซื้อแล้วถูกหลอกถูกเกินจริงของคุณภาพไม่ได้แล้วต้องดูยังไงเอาเป็นว่าวันนี้พามาพูดคุยกับตัวจริงด้านจักรยานไฟฟ้าเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ โอ้โหขึ้นมาข้างบนนะครับต้องบอกว่าเป็นโชว์รูมที่มีจักรยานไฟฟ้าเยอะแยะหลากแบบมากๆเลยเอ้าคุณซันสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าตัวจริงด้านจักรยานไฟฟ้านี่คือคุณซันเลยนะครับเจ้าของผู้ก่อตั้ง EM Bike นะครับคุณซันช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ครับผมธนัทธรรมพรหมกุลนะครับผู้ก่อตั้งแล้วก็ CEO ของบริษัท Life Moving เป็นเจ้าของแบรนด์
ครับ
EM จักรยานไฟฟ้าในประเทศไทย
อ๋อ กี่ปีแล้วครับคุณซันปีนี้
จริงแล้วบริษัทเนี่ยก่อตั้งมาทำจักรยานก่อนนะครับเมื่อประมาณ5ปีก่อนเราทำจักรยานปกติจักรยานเด็กจักรยานแม่บ้าน
ครับ ครับ
เมื่อ3ปีก่อนเนี่ยเราตัดสินใจว่าเราจะทำจักรยานไฟฟ้าเราก็เริ่มจากการนำเข้ามาก่อนนะครับเมื่อ3ปีก่อนเนี่ยก็แทบจะไม่มีใครทำจักรยานไฟฟ้าเลยเราก็เป็นเจ้าแรกๆที่เริ่มทำนะครับแล้วก็เริ่มจำหน่ายจักรยานไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ
ทีนี้นะครับวันนี้หลายคนก็มีคำถามมาฝากผมมาถามว่าเฮ้ยถ้าจะซื้อจักรยานไฟฟ้าสักคันเนี่ยจะดูยังไงเพราะตอนนี้ในท้องตลาดมีปัญหาอยู่ก็คือซื้อแล้วโดนหลอกคุณภาพไม่ได้ใช้แล้วแป๊บเดียวพัง
อ่า อ่า
สุดท้ายนะครับเสียแล้วซ่อมที่ไหน
สิ่งผมแนะนำลูกค้าได้เนี่ยคือตอนที่กำลังจะซื้อจักรยานไฟฟ้าเนี่ยข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยต้องดูก่อนว่าใครใช้นะครับแล้วก็ใช้ที่ไหน step ที่2ก็คืออยากให้มาที่โชว์รูมเห็นของจริง
เห็นของจริง
หรือไป test drive ตามร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของเราก็ได้ได้มีการขี่กันก่อนว่าสรีระแบบนี้เป็นสิ่งที่เขาชอบไหมอย่างเช่นตรงนี้เราจะมีอยู่ประมาณ 3-4 แบบให้เลือกนะครับ ที่วางอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นแบบที่รุ่นที่ขายดีนะครับ
ครับ แล้วมันต่างกันยังไงบ้างครับ
โอเคแบบเนี้ยก็จะเห็นว่าสีเหลืองตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็น EM Eco ของเราอันนี้จะเป็นเริ่มต้น Basic Entry นะครับสำหรับคนตัวเล็กแล้วก็คนที่ตัวไม่ใหญ่มากจะเห็นว่าถ้าคนตัวใหญ่เนี่ยจะขี่อย่างเงี้ยไม่ได้
ครับผม อืม อืม
จะติดขาแต่ว่าเราก็มีการเพิ่มตัวที่รองขาไว้ให้นะครับลูกค้าเนี่ยสามารถวางอย่างนี้ก็ได้
อืม
นะครับ อันนี้คือเรียกว่าเกร็ดๆน้อยๆที่เรา improve product เข้าไปแต่เนี่ยเหมือนกับว่า สำหรับคนที่ไม่รีบ ขับแบบสบายๆแม่บ้านไปซื้อของหรือพาลูกไปส่งลูกที่โรงเรียนโทษที
แบบไปส่งลูกใกล้ๆใช้ชีวิต
ใช่ส่งลูกใกล้ๆ
อันนี้
ใกล้ๆทดแทนจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์
แสดงว่าอันนี้คือระยะทางประมาณเท่าไหร่ครับที่มันเพียงพอ
อันนี้ประมาณ 50 กิโลเมตร
ต่อหนึ่งชาร์จ
ต่อหนึ่งชาร์จ
อ๋อ
นะครับวิ่งได้ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรุ่นต่อไปก็คือรุ่น em3 ลิเธียมอันนี้เป็นรุ่น best seller เราเลยนะครับเหตุผลเพราะว่ามันเป็นแบตลิเธียมสรีระของมันเนี่ยก็จะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยทั้งแม่บ้านแล้วก็พ่อบ้านนะครับเพราะจะเห็นว่าเวลาที่ขี่ไปเนี่ยก็จะวางขาได้ปกติแล้วก็ wheel base ก็คือจุดจากล้อถึงล้อนะครับก็จะเป็น wheel base ที่ค่อนข้างกว้างทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ
ระยะ แล้วสเปคเจ้าตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
มอเตอร์ 350 วัตต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียม
ครับ
48 โวลต์ 12 แอมป์
หนึ่ง
hour
ชาร์จทีหนึ่งเนี่ยระยะทาง
ชาร์จทีนึงได้ 50 กิโลเมตรเหมือนกัน
แล้วความเร็วอะครับ
นะครับแต่ว่าความเร็ว 30-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อก็จะไวกว่าคันนั้น
ไวกว่า
แล้วก็ไซระใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าก็คือซ้อนได้อย่างสบายคนซ้อนก็ไม่อึดอัดไม่แคบเกินไปนะครับแล้วก็สามารถขึ้นสะพานได้แน่นอนคันนี้นะครับเพราะมีการกำลังเพียงพอแล้วก็หรือแบตหมดก็ปั่นได้
อ๋อ ครับครับครับ กำลังมันเพียงพอ แล้วอ่ะมา
มาคันนี้
คันนี้นี่แทบจะเหมือนมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วอ่ะเกือบแยกไม่ออกแล้วว่าจักรยานหรือสกูตเตอร์
ใช่ครับ ถ้าเกิดจริงๆเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยมันก็จะมีพวก IoT มีเสียงเนี่ยครับมีเสียงแล้วก็บอกสถานะการขับขี่ทั้งหมดมี
อันน่ะไหน
safety ก็คือถ้าเกิดบิดอย่างเงี้ยบิดไม่ไปนะครับต้องกด P ก่อน
อ๋ออันนี้คือจะมีปุ่มจอด
P แปลว่า ปุ่มจอด
คือเข้าเกียร์ P
จะให้เกิด P ไว้ต้องกด P ออกถึงจะบิดได้คันนี้ก็นั่งสบายรูปลักษณ์สวยงามนะครับดีไซน์สวยนะครับก็ขับไปโชว์สาวๆได้
โอ้โห อ๋อถ้าที่ผมเห็นเนี่ยอันนี้มีดิสเบรกหน้าดูจะเป็นมอไซค์แล้วครับแสดงว่าอันนี้ความเร็ว
นะครับ ความเร็วก็จริงๆแล้วก็ประมาณ 35 กิโลเมตรเหมือนกันแต่เราจะเพิ่มความปลอดภัยคือดิสเบรกมันก็จะหนึบมาก
35 กิโล อ่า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 
เบรกอยู่แน่นอนในระยะเวลาสั้นๆนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้ที่นั่งของคนขับกับคนซ้อนท้ายเนี่ยก็จะสบายกว่าเยอะ
อ๋อ
ที่วางขาก็เยอะแถมมีที่ชาร์จแบตมือถือด้วย
และตอนนี้ต่อหนึ่งการชาร์จเนี่ย
ตอนหนึ่งการชาร์จก็จะได้ประมาณ 60-70 กิโลเมตรครับ
อ๋ออันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาแบตจะลูกใหญ่
เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าแบตลูกใหญ่กว่า
อ๋อ
นะครับแล้วก็เป็นแบตลิเธียมหมดละส่วนถ้าเกิดเป็นผู้สูงวัยสูงอายุหน่อยก็จะหันมาเป็น
สามล้อ
ตัว3ล้อละเพราะว่าไม่ต้อง balance
อ่าอ่า
ก็คือขี่ไปได้เลยตัวนี้ก็จะค่อนข้างมีที่นั่งเยอะ มีฟังก์ชันให้เด็กนั่งคนโตกลางนั่งอาจจะหลานคนโตนั่งแล้วก็เป็นผู้สูงอายุนั่งอย่างเงี้ย
เออผมเห็นผู้สูงอายุเออนี่มีปรับเบาะได้ด้วย
ใช่ ตัวนี้ก็จะมีคนใช้เยอะผู้สูงอายุจะใช้เยอะเขาแค่ต้องการ
ออกไปข้างนอกพึ่งพาตัวเองได้
ออกไปข้างนอก ใช่มีมันจะได้มีอิสระ
ถ้าพูดถึงจักรยานไฟฟ้ามันมีหลากหลายยี่ห้อ เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งคนก็กังวลว่าเฮ้ยแล้วคุณภาพมันจะดีจริงเหรอ พอซื้อมาแป๊บเดียวพัง แล้วจะไปซ่อมที่ไหนแล้วจะมั่นใจได้ยังไงกับคุณภาพของของเนี่ย
ครับข้อที่1เลยนะครับก็คือเราเนี่ยมีการรับประกันที่ยาวนานที่สุดในตลาดนะครับส่วนไฟฟ้าเรารับประกัน1ปีนะครับถ้าเกิดมีการเสียมีการเคลมอะไรเรารับประกัน
ครับ ก็คือในระบบไฟฟ้าตัวจักรยานไฟฟ้าเลย
ใช่ก็คือเรารับประกันค่าแรงค่าอะไหล่ทั้งหมดนะครับข้อที่2ก็คือเรารับประกันตัวมอเตอร์3ปี
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็รับประกันตัวโครงถังเนี่ยจักรยานไฟฟ้าเนี่ย5ปีนะครับถือเป็นการรับประกันที่ยาวนานที่สุดในตลาด
โอ
นะครับผมมั่น้ใจได้
มันมีอย่างอื่นอีกไหมพี่ที่พี่จะสร้างความมั่นใจของ EM ไว้ว่าเฮ้ยมันต่างงี้ใครก็รับประกันได้
ถ้าเกิดคุณเวียไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาไปดูที่โรงงานผมเพราะว่าเราจะให้ดูว่ากระบวนการ
ไอ้นี่คือ
QC ของเราได้ถูกรับประกันโดย ISO 9001 ว่าคุณภาพของสินค้าเนี่ยมีคุณภาพที่มีมาตรฐาน
ก็คือเดี๋ยวจะพาโรงงานก็คือทั้งหมดนี้ประกอบที่โรงงานประเทศไทย
ถูกต้องครับ
พาไปดูดีกว่าพี่จะได้เห็นภาพกันจังๆไปเลย
ได้ครับวันนี้ไหนๆคุณเบลมาแล้วเราพาไปดูที่โรงงานกัน
ไปเลยดีกว่าครับไม่เสียเวลา
เชิญครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงงานประกอบจักรยานไฟฟ้านะครับนี่ Life Moving นะครับซึ่งเป็นโรงงานของแบรนด์ EM เอาเป็นว่าเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวลองมาดูลายประกอบกันครับคุณซานพาไปหน่อยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลายการผลิตจักรยานไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ผมถามหน่อยครับว่าเป็นไงมาไงถึงมาทำไอ้โจโรงงานผลิตจักรยานไฟฟ้าได้
เพราะว่ามันไม่ง่ายนะโรงงานนะ
ใช่ครับ
ก็คือที่เล่าให้ฟังว่า3ปีก่อนเนี่ยเราเริ่มทำจักรยานไฟฟ้าเราควบคุมการส่งมอบไม่ได้
ครับ
เราควบคุมเรื่องคุณภาพของสินค้าไม่ได้เพราะว่าจีนจะส่งอะไรมาเราก็ต้องรับหมดเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราตั้งใจทำจักรยานไฟฟ้าจริงๆ2ปีก่อนเนี่ยเราก็เลยเปิดโรงงานนี้ขึ้นเราได้ควบคุมคุณภาพสินค้า แล้วก็สามารถส่งมอบลูกค้าได้ภายใน7วัน
มีของแน่นอน
มีของแน่นอน
แล้วก็คุณภาพอยู่ในมือเราทุกอย่างควบคุมได้
ใช่ ใช่สเปคอยู่ในมือเราต้นปีนี้นะครับเราได้มาตรฐาน ISO 9001
โอ้โหก็แทบว่าอันนี้คือเหมือนจะเป็นลายการผลิต
ใช่
ย่อมๆเลย
ย่อมๆของจักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในอนาคตได้
โอ้โหแสดงว่ามองไปไกลถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวเราไปดูแต่ละส่วนกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
ครับ ครับ station แรกอยู่ทางนี้นะครับ
นี่ก็คือจุดเริ่มต้น
ก่อนอื่นเนี่ยโรงงานผมรกๆหน่อยนะครับ
โอ้โห
อย่าถือสา
นี่ต้องบอกว่าเป็นโรงงานจักรยานไฟฟ้าที่ดูเป็นจริงเป็นจังมากที่สุดแล้ว
ยังไม่ค่อยเป็นโปรเท่าไหร่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น station ที่หลังจากได้ล้อมาแล้วนะครับน้องเนี่ยเขาจะใส่ล้อหน้าการใส่ล้อหน้าเนี่ยก็จะใส่เบรกที่เป็นพวกดรัมเบรกหรือว่าตัวดิสเบรกเข้าไปด้วย
ก็คือจะเป็นพวกช่วงล่าง
ใช่เป็นช่วงล่าง
กับล้อ
ครับโดยปกติเนี่ยตามมาตรฐานเนี่ยต้องทำ torque นะครับ torque หมายความว่าเราต้องมีประแจ
ต้อง
torque ที่บอกว่า
ควบคุมแรง
ควบคุมแรงควบคุมนิวตันมิเตอร์นะครับเพื่อให้กลุ่มที่เป็นส่วนล้อเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ มันไม่คลายออกนะ
มันเป็นไม่คลายออกขับกลับไปคลายออกไม่ได้ อันนี้มันเป็นเรียกว่า
ครับ
Delta S Safety Factor นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญ
ครับ ครับ โอ้ยเหมือนจะแทบเรียกว่าเหมือนกับโรงงานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเลยเขาใช้กุญแจ torque เหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเสร็จจากนี้
ส่วน station นี้เสร็จแล้วปุ๊บพอใส่ล้อหน้าเสร็จเดี๋ยวน้องเขาจะใส่ล้อหลังเข้าไปนะครับเป็นตัวมอเตอร์ hub motor
อ๋อก็คือเป็น hub motor ล้อหลัง
นะครับ ครับ
เพราะส่วนนี้สำคัญ
ส่วนนี้สำคัญนะครับ
ครับเป็นระบบขับเคลื่อนเลยก็ว่าได้
ใช่ แล้วก็จะเป็นตัวที่เป็นสายไฟทำให้แบบช่างทั่วไปเนี่ยจะไม่ค่อยมั่นใจเรื่องนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดการผ่านการสอนเรียนรู้เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ
ครับครับ นี่กำลังประกอบมอเตอร์ไฟฟ้า
แต่ละ station เนี่ยก็จะประมาณสัก 15 นาที ตอนนี้เนี่ยด้วยการผลิตแบบนี้ก็ประมาณ 40 คันต่อวัน ประมาณ 10,000 คันต่อปีซึ่งอันนี้เรายัง
ก็ถือ
improve ได้อีก
ก็คิดว่าในอนาคตถ้าขายส่งออก
ขายส่งออก
ยังไงก็ต้องเพิ่มรายการผลิตแน่นอน
ขายในเมืองไทยดีขึ้นหลังจากที่โปรโมทคุณเวลแล้วเนี่ย
โอ้โห
เราก็จะเพิ่มสายการผลิต improve เรื่องคุณภาพ
ครับ
แล้วก็เรื่องของตัวเครื่องไม้เครื่องจักรให้มากขึ้น
ครับ
นะครับ ตอนนี้ยังค่อนข้าง semi auto อยู่
อันนี้เราประกอบล้อ
ประกอบล้อแล้วนะครับ
ฮับเสร็จแล้วเราก็ประกอบอันนี้ชุดสายไฟ
น้องคนนี้จะเป็นเรื่องของสายไฟนะครับเขาก็จะร้อยสายไฟเข้าไปในตัวเครื่องพร้อมกับเสียบแจ็ค
อ๋อ ครับ
connector เนี่ยซึ่ง jack connector เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นแจ็คที่ควบคุมว่าอันนี้ต้องเสียบกับอันนี้ พร้อมกับมี
สาย
สี
มีสีให้ตรงกัน
ให้ตรงกันด้วยนะครับ
โอ้ถ้าเป็นบอกเลยนะมาจากจีนมาบางทีสีแม่งใช้มั่วไม่หมด
ใช่ อันนี้ก็เนื่องจากเรามีประสบการณ์แล้ว เราก็เลยต้องสเปคมันเลยว่า
ขอเป็นสีนี้
สีต้องตรงกันนะไม่งั้นเนี่ยเราเนี่ย
ต้องตรงกัน
service เหนื่อย service เฮ้ยมันทำไงวะเสียบตรงไหนนะ แล้วก็มาถึง
ทีนี้
station น้องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ test สายไฟ
อันนี้ก็คือจะเป็น test ระบบไฟ
ใช่ครับ
โอ้นี่สำคัญมากนะครับเพราะว่าไอ้ระบบเนี้ยคนส่วนใหญ่ค่อนข้างกังวล
ซึ่งน้องเนี่ยเขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ safety นะครับ เราจะเสียบสายไฟเลยไม่ได้ เขาก็ต้องมีเรื่องของตัว
ครับ
safety เรื่อง power supply
อ๋ออันนี้
นะครับ
ก็คือเช็คระบบไฟ
อันนี้ก็คือเป็นเช็คระบบไฟก่อน ว่าไฟเนี่ยมันเปิดปกตินะครับ
อ๋อ ครับ
ทั้งไฟสูง ไฟเลี้ยว ไฟท้าย
มอเตอร์ด้วยไหมฮะ
มอเตอร์ด้วยครับ
ก็คือเช็คทีละจุดนี่ล้อหมุนแล้ว ล้อหมุนแล้วนะครับนี่ คือน้องก็จะเช็คไฟว่าระบบการทำงานของไฟปกติซึ่งอันนี้ยังไม่ได้ใส่แบตยังไม่ได้ประกอบอะไรเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาจะได้แกะได้ง่ายเนาะ อันนี้คือต่อกับ supply นี่น้องก็ต่อกับ supply ด้านหลังนะครับมีไฟ supply เข้ามานะครับอันนี้เป็น12โวลต์
48 48 48 โวลต์ครับ
48โวลต์อ๋อ 48โวลต์
ครับ หลังจากนี้ปุ๊บพอเราเช็คแล้วว่าไฟฟ้าเนี่ยมันเรียบร้อย
นะครับ
เราก็จะเริ่มมาที่ firing
เริ่มประกอบ
ก็คือกลุ่ม
body
body พลาสติกแล้วนะครับ
นี่นะครับ body นะฮะ ปึ๊บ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  นี่ประกอบ body เรียบร้อย
แล้วก็จะมีน้อง QC in process นะครับที่เขาจะมีการจด
ครับ โอ้นี่มีตั้งแต่ระบบช่วงล่าง
น้องเนี่ย ครับ
body subframe sub hand
sub hand
ระบบไฟฟ้านะครับโอ้โหแทบจะครอบคลุมแบตเตอรี่
ใช่แบตเตอรี่น้องเขาเนี่ยก็จะเดินตามลายอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาก็จะเช็คว่าอันไหนมีปัญหาไหมพอเสร็จปุ๊บเขาก็จะเริ่มมาถึงส่วนที่เป็น
ครับ
Final QC อันนี้ครับคันนี้ก็มาแล้วนะครับก็จะมาที่แผนก QC นะครับ
อ๋อ Final Inspection
พอลงมาจากไลน์ปุ๊บก็จะมา Final Inspection ตรงนี้นะครับ
ท้ายลายแล้วนะครับ อ๋อนี่เสร็จประกอบเสร็จมันมาตะกี้เลย
ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือเอาแบตเข้ามาประกอบแล้ว
ครับอันนี้ก็คือเป็นเริ่มต้น inspection นะครับ
ก็คือเช็คระบบ
เช็คระบบแล้วก็เปิดเบรกเกอร์นะครับแล้วก็เริ่มงานได้เลย
ครับอ่ะ
นะน้องเขาก็จะเช็คตาม checklist ของเขานะครับที่เขามีอยู่แล้วแล้วก็น้องเขาจดตัวเลขตัวถังตัวเลขมอเตอร์
ต้องเลขมอเตอร์ด้วย
เลขมอเตอร์ด้วยเขาต้อง match กัน
อ๋อจะได้ track กลับได้
ถ้าก็ได้มีปัญหาอะไร track กลับได้ว่าเราผลิตวันไหนมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับเพื่อให้เราสามารถมาแก้ไขปัญหาต่อไปได้ถ้าเกิดเราเจอปัญหาเราจะได้แก้ไขระยะสั้นและระยะยาวต่อ ครับ
ครับแล้วไอ้ด้านข้างนี่เป็นอะไรครับพี่
พอเขา QC เสร็จถ้ามีปัญหาเขาจะมี
ครับ
hold tag แล้วก็ทาง QC เนี่ยจะเขียนปัญหาให้กับ technician ในการซ่อมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่
ครับ ก็คือจะ
technician เนี่ยเขาซ่อม กำลังซ่อมอยู่นะครับ
คือเวลาเสียนี้อันนี้ก็คือมาแก้ปรับปรุงหน้างาน
ใช่ อย่างเช่นเขาจะเขียนคราวนี้ว่าอันนี้บางคนหน้าเป็นรอย
บางคนหน้าเป็นรอยแล้วทำไงฮะ
ก็เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนบางคนหน้าใหม่
เปลี่ยนเอาหน้าใหม่
พอเสร็จแล้วจากตรงนี้สมมติแก้ไม่เป็นร้อย
พอนี้แก้เสร็จร้อยก็จะวนกลับไป QC อีกรอบหนึ่งเพื่อให้เขา
QC
Final QC อีกครั้ง
ครับ
นะครับ
ตรวจเช็คผ่านแล้ว
หลังจากนั้นปุ๊บก็จะไปส่วนของที่รอชาร์จนะครับ
อ๋ออันนี้
เนื่องจากว่าไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะ
ครับครับ
คือมันเติมน้ำมันแต่เนี่ยไม่เติมน้ำมันเราต้อง test ที่ชาร์จด้วย
อ๋อ test ที่ชาร์จด้วยอย่างนี้ใช่ไหมฮะที่กำลังชาร์จอยู่
ใช่ทุกชาร์จเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคันก็จะ test ที่ชาร์จเรามาชาร์จให้ลูกค้าเต็ม 100% ก่อนออก
ก็คือใช้ที่ชาร์จที่เราจะให้ลูกค้าโหอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อย
จากเรา เสร็จเรียบร้อยก็เข้าคลัง
เข้าคลังพร้อมที่จะกระจายสินค้าไปตามศูนย์ต่างๆอ่ะงั้นเรากลับไปที่ศูนย์หน้าร้านต่อกันนะ
ใช่ ครับ ได้ครับ
ก็หลังจากที่เราไปดูในส่วนของโรงงานส่วนของการผลิตมาแล้วนะครับเรามาดูส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนั่นคือเรื่องของศูนย์บริการ
ครับ
ที่นี่ดูแลเรื่องอะไรบ้างครับศูนย์บริการตรงนี้
ที่นี่คือศูนย์ซ่อมบริการครบวงจรของจักรยานไฟฟ้านะครับเรารับจักรยานทุกยี่ห้อครับเราสามารถซ่อมได้ทุกยี่ห้อที่เป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ
ครับของ EM อย่างเดียว โอ้
เราเนี่ยมีอะไหล่ที่
ดีมาก
เราสต็อกไว้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถซ่อมให้ลูกค้าได้ทันทีไม่ต้องรอนานนะครับ
โอ้ ครับ
ผมอยากแนะนำคุณเวลนิดนึงครับน้องนี่ชื่ออาร์มนะครับ
ครับผม
เป็นหัวหน้าช่างของทางผมเดี๋ยวผมขอตัวไปประชุมนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามากลับคุยกันต่อเดี๋ยวผมให้น้องคุยเรื่องเกี่ยวกับการช่างการซ่อมบำรุง
ครับ ได้ โอ้ดีเลยครับ
ให้ลงรายละเอียดได้เลยนะครับโอเค
ครับครับ เดี๋ยวไปดูอันนี้อะไรใช่ไหม
ครับเป็นอะไหล่ตัวอย่างที่นำมาโชว์ไว้ในศูนย์บริการครับ
อันนี้คือของรถ EM หมดเลย
เป็นของ EM มีทั้งสกูตเตอร์และมีบางส่วนที่เป็นจักรยานที่เรามีจัดจำหน่ายด้วย
โอ
เป็นระบบไฟ้ฟ้าอย่างเช่นแบตเตอรี่กล่อง controller ชุดหน้าจอไฟท้ายหรือแม้แต่มอเตอร์ครับเราก็มีครบเลย
ตอนนี้มีงานซ่อมให้ดูไหม
มีครับมีตัวอย่างให้ดูครับ
งั้นเดี๋ยวขอไปดูงานซ่อมของจริงกันเลยดีกว่าน่าจะได้เห็นภาพว่าเป็นยังไง
ได้ครับผม
โอ้อันนี้มีทั้งหมด3ช่อง
ใช่ครับเป็น3ช่องบริการครับ
นี่อันนี้นี่มี stand เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะฮะ
ใช่ครับเป็นลิฟต์สำหรับยกใช่ครับเป็นลิฟต์สำหรับยกรถในการซ่อม
เป็นลิฟต์ ก็คือ
service ครับ
โอ้ยนี่มีจักรยานนี่คืองานซ่อมหมดเลย
ใช่ครับมีงานซ่อมทั้งหมด3งานตอนนี้ครับ
อ๋อไอ้คันนี้นี่คือของ EM
ของ EM เองครับเป็นของแบรนด์ของเราเอง
อันนี้คือซ่อมอะไรครับคันนี้
ครับผม ตัวนี้กำลังเช็คระบบไฟครับเนื่องจากเปิดสวิตช์ไม่ติดเลย
พอยิ่งเปิดมาไม่ติดเลยเนี่ยเป็นที่ตรงไหนเดี๋ยวเรามีวิธีการไล่ให้ดู
เดี๋ยว ใช่ครับผม
โอเคอันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องมาไล่นะครับแล้วข้างหลังเนี่ยครับไอ้2คันที่เหลือ
ครับ อันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าของจีนที่ขายกันตามทั่วไปตามท้องตลาดครับ
เฮ้ยคันอื่นที่เราบอกว่าก็ซ่อมเหมือนกัน
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้คือซ่อมอะไรบ้างครับอาการคันนี้
คันนี้คาดว่ามีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เนื่องจากว่าเปิดสวิตช์แล้วไม่มีแรงกำลังมอเตอร์ไม่มีเลย
คือพอไปล้อแตะปุ๊บเราบิดแล้วมันไม่ออกตัว
ใช่ครับผม
แสดงว่าก็คือกำลังไฟมันไม่พอ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ไฟหน้าจออะไรผิดปกติ
ใช่ครับ
แล้วคันนี้
คันนี้เป็นจักรยานที่เราจำหน่ายครับเป็น Royal Baby ครับ ก็คือมาเปลี่ยนเรื่องยาง
โอ
ลูกค้าใช้งานมานานแล้ว
้ โอ้ก็เลย
แล้วเราก็มีทั้งตัวยางที่เป็น spare ของหลายไซส์ให้เลือกครับผมเป็นยางของแท้ลิขสิทธิ์ที่เป็นตา Royal Baby เลย
นี่คือการซ่อมนะครับคือทำแล้วแม่งครบวงจรจบในที่เดียวอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลุยเลยฮะเดี๋ยวพี่ขอยืนดูตอนเราซ่อม
ครับ คันนี้เนื่องจากเปิดสวิตช์ไม่ติดเนาะเริ่มต้นเลยเราดูก่อนว่าปลั๊กไฟมีปัญหาเรื่องปลั๊กไฟไม่เสียบอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ลูกค้าบางคนเสียบไม่สนิท
อ่า
นี่อันนี้เสียบเข้าเรียบร้อยแน่นสนิท
อ่านั่นแล้ว
เปิดสวิตช์เงียบเลย
เงียบกิ๊บ
ขั้นตอนถัดมา
ไม่หือไม่อือ
เรามีฟิวส์ตัวรถของเรามีฟิวส์ที่จะตัดไฟเวลาเกิดอาการช็อตหรือว่าไฟกระชากเพื่อไม่ให้เสียหายต่อชุดกล่อง
อ่ะ อ่า
control แบบนี้
อ่า
เราปลดล็อกแล้วเปิดขึ้นมาดูครับชุดกล่อง control
นี่นะฮะ อ๋
สักครู่นะฮะ
อ
นี่กล่อง control จะอยู่นี่ระบบฟิวส์มี2จุดครับฟิวส์ที่คุมระบบไฟแล้วฟิวส์ที่จ่ายไฟให้กล่อง
อ๋อ อืม
control
ก็คือเช็คว่าฟิวขาดหรือเปล่า
ใช่
ถ้าฟิวขาดก็โมโหเลยดิ
ใช่ครับ
เยี่ยมมากครับรับทุกดอกแล้วไงต่ออันนี้ไหนดูฟิวดูฟิวดูฟิว
เดี๋ยวเราลองเช็คฟิวส์ก่อนนะครับฟิวส์ตัวนี้
อ๋อฟิวอยู่นี่
ดูจาก ไม่ขาดครับ
ไม่ขาด
ตัวนี้ฟิวส์น่าจะขาดตัวนี้ครับ
อ๋อ
ฟิวส์เรามีฟิวส์สำรองพร้อมเปลี่ยนเลยอยู่บน
ก็เปลี่ยนฟิว
ใช่ครับผม
เชิญครับ
ติดเลย
อ๋อนี่ติดเลย
ใช่ใช่
พอใส่ฟิวปุ๊บติดเลย
ใช่เพราะฟิวส์ของเดิมมันเสียหายมันขาด พอติดแล้วเราก็เช็คถัดมาเช็คระบบเปิดทดสอบเปิดสวิตช์ดูว่าติดไหม
ไหน
เดี๋ยวนะครับ
ติดแล้วนี่
ติดแล้วปุ๊บเราทดสอบบิดคันเร่งดูครับ ใช้งานได้ไหม เร่งความเร็วตาม การบิดไหม โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทดสอบขี่กันนะ
อันนี้คือเสร็จแล้ว
ใช่ครับอันนี้คือ
คืออันนี้เป็นที่ฟิว
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าใส่ฟิวแล้วไม่ติดอ่ะ
เรามี spare part ที่จะลองทดสอบเปลี่ยนดูเปลี่ยนกล่อง controller แล้วลองเช็คดูครับ
พร้อมทดสอบแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ลงมาจากแท่นนะครับ
ครับผม
โอเค จะไปลองกันดูนะครับคันนี้อัดสุดได้เท่าไหร่105
35ก็พอครับ
โอ้35ก็พอโอเคแล้วเราวนลงนี้หน่อยนะ โอ้โห
โอ้เป็นยังไงบ้างครับ
ซิ่งเลยนะฮะหนึบมากนะครับ
นี่แหละครับ
ขี่แล้วแบบพลิ้วไหว
ใช่นี่แหละครับแบรนด์ EM เลย
โอ้โหขายของก็มานะครับคือแนะนำเลยนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อจักรยานไฟฟ้าเนี่ยไอการมาลองได้สัมผัสของจริงอ่ะดีที่สุดเพราะว่าเนี่ยอย่างคันนี้พี่ลองขี่แล้วนะคือสรีระมันได้เนี่ยเวลาเหยียบลงไปปุ๊บเนี่ยเข่ามันเหลือเนื้อที่นะครับแล้วขี่หลังตรงนะครับเนี่ยถึงบอกว่าต้องมาลองนะครับนอกจากสรีระได้คุณภาพได้แล้วนะครับที่สำคัญอุ่นใจด้วยการมีศูนย์บริการเพราะอย่างนี้เราก็สามารถซ่อมได้ถูกไหม
ครับผม ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่แล้วเราก็มีบริการหลังการขายด้วยครับสามารถแจ้งซ่อมผ่านแอปพลิเคชันได้
เอ้ยจริงป่ะขอดูหน่อยดิ
ใช่ครับอย่างเช่นอย่างนี้ครับ อย่างในแอปพลิเคชันเนี่ยสมัครสมาชิกแล้วสามารถไปเลือกสินค้าได้เลยหรือถัดมาพอเราซื้อรถเราลงทะเบียนรับประกัน
อ๋อ อ๋อก็คือแบบว่าเราซื้อที่ไหนก็ได้ลงทะเบียนรับประกัน
โดย ใช่ ใช่ครับผมมันก็จะเข้าสู่ระบบของเรา
แล้วใช้อะไรลงทะเบียนอ่ะ
เราใช้เลขตัวถังตรงนี้เลยครับ
อ๋อเลขตัวถังนี้ก็
ดูด้านนี้เลยใช่ครับ
run number ตรงนี้ไป
กรอกข้อมูลลงตามนี้ได้เลย ถัดมาเรื่องแจ้งซ่อม
นี่มีแจ้งซ่อมด้วยนะครับแจ้งซ่อมเนี่ยสมมุติเสียเรากดแจ้งซ่อม
ใช่ครับ แจ้งซ่อมเราเลือกเลยว่าเราต้องการให้ไป service on-site ที่บ้านไหมหรือจะนำรถมาที่ศูนย์บริการนัดหมายกันมา
โอเคสมมุติ
ครับผมเลือก
นับเลือกนำซ่อม
แล้วก็เลือกรุ่นรถถัดมาครับผม
อื่นๆตัวถัง
ใส่รายละเอียดที่พบปัญหา
ใส่
เลขตัวถังรายละเอียดที่พบปัญหาต่างๆใช่ครับ
แล้วก็มีให้ถ่ายภาพให้ดูด้วย อ๋อจะได้ประเมิน
ใช่จะได้ประเมินคร่าวๆว่าอะไรอะไรที่เราต้องใช้จะได้เตรียมไว้เลยครับผม
ดีนะครับจะได้นัดหมายการซ่อมล่วงหน้าได้ไม่เสียเวลาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะ
โอ้โห
confirm ไปในระบบนี้เลยแอปพลิเคชันนี้เลย
เหมือนอารมณ์เอารถเข้าศูนย์เลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ง่ายและสะดวกด้วย
ดีฮะดีครับซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าใครดูแล้วน่าสนใจอยากจะสั่งจักรยานไฟฟ้า EM Bike ไปใช้เนี่ย
ครับ
ก็สามารถสั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยแล้ววันนี้มีสิทธิพิเศษส่วนลดให้นะครับจากทาง EM ไว้ให้ส่วนลดเท่าไหร่ครับพี่ซัน
ถ้าสำหรับลูกค้าช่อง Welldone Guarantee นะครับมาที่โชว์รูมนะครับเรามีส่วนลดให้ 1,000 บาทนะครับ
1,000 บาทนะครับ
1,000 บาท
เดี๋ยวใส่รายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็นอกเหนือจากมีส่วนลดให้นะมีข่าวดีนะสำหรับใครที่มองหาโอกาสในกระแสเรื่องของจักรยานไฟฟ้าเนี่ยเห็นบอกว่าจะเปิดรับ
ครับ
partner ด้วย
ครับจริงๆแล้วตอนนี้ก็มี partner อยู่แล้วประมาณสัก 10-20 รายทั่วประเทศนะครับตอนนี้เราก็มีคนติดต่อว่าอยากมีธุรกิจที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นอนาคตอันนี้เราก็เปิดรับคุณจะเป็นศูนย์จำหน่ายและศูนย์บริการ
ครับครับ อยู่ด้วยกันเหมือนอย่างนี้
นะครับอยู่ด้วยกันเหมือนอย่างนี้เลยนะครับแบบแพลตฟอร์มเป็นอย่างนี้เราก็รับเราจะสอนคุณเรื่องระบบการทำงานสอนคุณเรื่องช่างสอนคุณเรื่อง
ครับ ครับ
service แล้วก็สอนคุณเรื่องระบบหลังบ้านอย่างเช่น POS อย่างเช่นพวก Inventory
ก็คือมีระบบจัดการแพลตฟอร์มรองรับให้ได้ทั้งธุรกิจไปเลย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
แล้วแบบที่สองครับพี่
แบบที่สองถ้าเกิดคุณมีงบน้อยหน่อยบอกว่าโอ๊ยยังไม่พร้อมลงทุน
ครับพี่
อันนี้เราอาจจะมีเป็น ช่าง service นะครับคุณเป็นแค่ช่าง service ที่รับงานซ่อมจากเราไป
อ๋อ ครับ
นะครับรอโทรศัพท์จากเราหรือว่ารอ request จากทางแอปพลิเคชันของเราครับ
อ๋อก็คือสามารถไปซ่อมที่จังหวัดใกล้ๆได้
ใช่
ถ้าใครมีทักษะมีความสามารถก็คือเราหา
ถูกต้อง
partner ที่เป็นช่างซ่อมด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหต้องบอกว่านี่คือโอกาสใหม่นะแล้วเชื่อว่าสำหรับใครที่มองหาโอกาสนะนอกจากจะใช้จักรยานไฟฟ้าแล้ว
ครับ
โอกาสธุรกิจจักรยานไฟฟ้าก็มีให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณคุณซันนะครับจากทาง
อ่า ขอบคุณครับ
EM Bike นะครับที่พาไปเยี่ยมชมทั้งโชว์รูมนะฮะโรงงานแล้วก็เปิดโอกาสให้คนไทยได้มีโอกาสซ่อมจักรยานไฟฟ้าซึ่งเป็นเทรนด์ของยานยนต์แห่งอนาคตได้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่เห็นยังไงกับจักรยานไฟฟ้าวันนี้นะอยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยไว้ถ้ามีเรื่องราวเจ๋งๆเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าผมจะเอามาให้ดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ